บรรยากาศการแข่งขันซีเกมครั้งนี้ต้องบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์กีฬาไทย เมื่อเกิดเหตุการณ์ที่ไม่มีใครคาดคิดมาก่อน เด็กสาววัยเพียง 17 ปีกลายเป็นชื่อที่ทั้งประเทศพูดถึงในชั่วข้ามคืน มีอามิลลาเงือกสาวดาวรุ่งลูกครึ่งไทยผู้ลงแข่งขันด้วยหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ สร้างแรงสั่นสะเทือนให้กับสระว่ายน้ำทั้งสนาม ด้วยการคว้าเหรียญทองกรรเชียง 200 เมตร พร้อมทุบสถิติประเทศไทยที่ยืนยาวมานานถึง 22 ปีแบบที่แฟนกีฬาต่างอึ้งและขนลุกไปพร้อมกัน ตั้งแต่ก่อนการแข่งขันจะเริ่มหลายคนจับตามองนักกีฬาตัวเต็งจากชาติคู่แข่งในอาเซียนมากกว่า เพราะสถิติเดิมของประเทศไทยในรายการนี้ถือว่าแข็งแกร่งและแทบไม่มีใครเข้าใกล้มานานหลายปี การที่มีอานักว่ายน้ำอายุน้อยถูกส่งลงสนามในรอบชิงทำให้เกิดเสียงวิจารณ์ไม่น้อยบางคนมองว่าเป็นการเก็บประสบการณ์ บางคนคิดว่ายังเร็วเกินไปสำหรับเวทีระดับซีเกม แต่สิ่งที่เกิดขึ้นหลังเสียงสตาร์ทดังขึ้น กลับลบทุกข้อกังขาอย่างสิ้นเชิง ทันทีที่มีอากระโดดลงน้ำจังหวะการว่ายของเธอดูนิ่งแน่น และมั่นใจเกินวัยการออกตัวในช่วง 50 เมตรแรกอาจไม่ได้โดดเด่นที่สุด แต่สายตาคนดูเริ่มจับจ้องเมื่อเข้าสู่ช่วงกลางระยะ การกลับตัวแต่ละครั้งของเธอคมกริบ จังหวะขาและแขนสอดประสานอย่างลงตัว ราวกับนักว่ายน้ำระดับโลกที่ผ่านเวทีใหญ่มานับไม่ถ้วน เสียงเชียร์จากแฟนกีฬาชาวไทยเริ่มดังขึ้นเรื่อยๆ เมื่อเห็นว่าเธอค่อยๆ ขยับอันดับขึ้นมาอยู่ในกลุ่มผู้นำ ช่วง 50 เมตรสุดท้ายคือวินาทีที่ทั้งสนามแทบหยุดหายใจ มีอาเร่งความเร็วเต็มกำลังใบหน้าที่โผล่ขึ้นจากผิวน้ำสะท้อนความมุ่งมั่นแบบไม่ยอมแพ้ เธอทิ้งทุกอย่างไว้เบื้องหลังไม่สนเสียงรอบข้างไม่สนคู่แข่งที่พยายามไล่ตามสิ่งเดียวที่อยู่ในหัวคือเส้นชัย เมื่อปลายนิ้วสัมผัสขอบสระเวลาในป้ายดิจิทัลปรากฏขึ้นทำให้ทั้งสนามระเบิดเสียงเฮเพราะไม่ใช่แค่คว้าเหรียญทองแต่เป็นเวลาที่เร็วกว่าสถิติประเทศไทยเดิมที่ไม่มีใครทำลายได้มานานกว่า 2 ทศวรรษ สถิติที่ถูกทำลายในวันนี้ไม่ใช่แค่ตัวเลขธรรมดาแต่มันคือสัญลักษณ์ของยุคสมัยสถิติเดิมถูกสร้างขึ้นโดยนักว่ายน้ำระดับตำนานของไทย และยืนยงมานานถึง 22 ปีผ่านนักกีฬารุ่นแล้วรุ่นเล่าที่พยายามไล่ล่า แต่ไม่สำเร็จการที่เด็กสาววัย 17 ปีมาทำลายกำแพงนั้นลงได้ในเวทีซีเกมทำให้หลายคนพูดเป็นเสียงเดียวกันว่านี่คือการเปลี่ยนผ่านครั้งสำคัญของวงการว่ายน้ำไทย หลังการแข่งขันมีอายืนร้องไห้อยู่ข้างสระน้ำตาแห่งความดีใจและความโล่งอกไหลออกมาโดยไม่อายใคร เธอเผยว่าตลอดหลายปีที่ผ่านมาการฝึกซ้อมไม่เคยง่ายมีทั้งวันที่ท้อวันที่เหนื่อยวันที่อยากหยุดแต่เสียงเชียร์จากครอบครัวโค้ชและเพื่อนร่วมทีมทำให้เธอฮึดสู้ต่อเธอไม่เคยคิดมาก่อนนะว่าตัวเองจะทำลายสถิติประเทศได้ โดยเฉพาะในวัยนี้และยอมรับว่าช่วงวินาทีสุดท้าย เธอว่ายด้วยหัวใจล้วนๆ โค้ชประจำทีมชาติไทยออกมายอมรับอย่างตรงไปตรงมาว่า ผลงานของมีอาเกินความคาดหมายแม้จะเห็นพัฒนาการที่รวดเร็วจากการฝึกซ้อม แต่การทำลายสถิติที่ยืนยาวถึง 22 ปีในการแข่งขันใหญ่เช่นนี้ถือเป็นเรื่องที่น่าทึ่งอย่างแท้จริง โค้ชยังชื่นชมวินัยความตั้งใจและทัศนคติของเธอที่ไม่เคยหยุดพัฒนาตัวเองแม้จะอายุน้อยแต่มีความเป็นมืออาชีพสูง กระแสในโลกออนไลน์หลังการแข่งขันแทบจะถล่มทลาย ชื่อของมีอามิลล่าถูกพูดถึงในทุกแพลตฟอร์ม แฟนกีฬาหลายคนยกให้เธอเป็นเงือกสาวมหัศจรรย์ บางก็เรียกว่า อนาคตของว่ายน้ำไทย คลิปการแข่งขันถูกแชร์ต่ออย่างรวดเร็ว พร้อมข้อความชื่นชมและให้กำลังใจจากคนไทยทั่วประเทศ หลายคนบอกว่านี่คือหนึ่งในโมเมนต์ที่ทำให้รู้สึกภูมิใจในธงไตรรงค์อีกครั้ง สิ่งที่น่าสนใจไม่แพ้กันคือเส้นทางชีวิตของมีอาเธอเติบโตมากับการฝึกซ้อมที่เข้มข้น ต้องบริหารทั้งเรื่องการเรียนและการกีฬาในเวลาเดียวกัน ช่วงวัยรุ่นที่หลายคนได้ใช้ชีวิตอย่างอิสระ เธอกลับต้องตื่นเช้าซ้อมหนักและดูแลร่างกายอย่างเคร่งครัดความสำเร็จในวันนี้จึงไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่เป็นผลลัพธ์ของความพยายามที่สะสมมาอย่างยาวนาน ชัยชนะครั้งนี้ยังส่งสัญญาณสำคัญถึงวงการกีฬาไทย ว่าการผลักดันนักกีฬารุ่นใหม่อย่างจริงจัง สามารถสร้างผลลัพธ์ที่ยิ่งใหญ่ได้ การที่เด็กวัย 17 ปีสามารถก้าวขึ้นมาสร้างสถิติประเทศในเวทีระดับภูมิภาค แสดงให้เห็นว่าประเทศไทยยังมีเพชรเม็ดงามอีกมาก หากได้รับโอกาสและการสนับสนุนที่เหมาะสม สำหรับซีเกมครั้งนี้เหรียญทองและสถิติใหม่อาจเป็นเพียงจุดเริ่มต้น หลายฝ่ายมองไกลไปถึงการแข่งขันระดับเอเชีย และระดับโลกเพราะเวลาที่มีอาทำได้ ถือว่าใกล้เคียงกับนักว่ายน้ำชั้นนำในทวีปเอเชีย หากเธอยังคงพัฒนาฟอร์มอย่างต่อเนื่อง โอกาสเห็นชื่อของเธอในโอลิมปิก หรือชิงแชมป์โลกก็ไม่ใช่เรื่องไกลเกินฝัน ในขณะเดียวกันความสำเร็จของมีอายังกลายเป็นแรงบันดาลใจให้กับเยาวชนไทยจำนวนมาก เด็กๆที่กำลังฝึกว่ายน้ำได้เห็นตัวอย่างชัดเจนว่าความฝันสามารถเป็นจริงได้ ไม่ว่าจะอายุเท่าไรหากมีความมุ่งมั่นและไม่ยอมแพ้ เสียงจากผู้ปกครองและครูฝึกหลายแห่งยอมรับว่า หลังการแข่งขันครั้งนี้มีเด็กสนใจสมัครเรียนว่ายน้ำเพิ่มขึ้นอย่างเห็นได้ชัด เมื่อเวลาผ่านไปเหตุการณ์ในวันนี้จะยังถูกพูดถึงในฐานะหนึ่งในโมเมนต์คลาสสิกของกีฬาไทย วันที่เงือกสาววัย 17 ปีสร้างเซอร์ไพรส์ทั้งประเทศทุบสถิติที่ยืนยงมา 22 ปี และประกาศศักดาว่ายน้ำไทยบนเวทีซีเกมอย่างสง่างาม ไม่ใช่แค่เหรียญทองไม่ใช่แค่สถิติใหม่แต่คือเรื่องราวของความฝันความพยายามและหัวใจนักสู้ที่ทำให้คนไทยทั้งชาติยิ้มและภูมิใจไปพร้อมกัน